สวัสดีคลิปนี้ครูจะพามาแกบทเล่งเป็นคำถามไทยบทของบทเหตเศร้านะข้อที่สี่ย่ในสั้นมสาวิชาธรรมศาสตร์นะ,ะสำหรับข้อที่สี่นะยู่ในคำถามไทยบทพนมวา่าแม่แหงเครื่องหนึ่งมีรัศมีของกอแมนสิบห้ซติเมตรและคันอิวยาวหกสิบซนติเมตรเพิ่นส่แม่แหงเครื่องนี้ เครื่องนี้เนาะอิวเอาวัตถุที่มีน้ำหนัก1 0 0 0พันนิวตันขึ้นตามลวงตั้งถามว่าความแหงที่กระทบใส่ขันอิวจะมีเท่าไหรเนาะเพิ่นถามหาความแห่งของมันจากบุลเลตข้อมูลที่เขามีอยู่ในบุลเลตเพื่อนก็ให้มาพอสมควรแล้วเนาะเอาข้อมูลอยู่ในบุลเลตนี่ไปแกะเขาต้องเขียนออกมาสิ่งที่หู้เนาะว่าหู้อย่างไรเนาะ,ะสิ่งที่หู้ ยู่ในบลเเล็บผบองว่าลักสีีของก็สิบซติเมรนะลัดสมีก็หมายถึงอ่ามือนบ่อยู่ในบททีธธ่สอวที่เราเห็นอานหน่อยตัวนี้เหมือนบ่อานหน่อยตัวนี้เท่ากับ1 5บหซติเมตรแต่หัวหน่วยของลัศสีีต้องเป็นเมตรดังนั้นจําเป็นต้องเปลี่ยนเป็นเมตรนั้นเราก็ได้เป็น0 1 5ย์จุดเมตรศูนเมตรอันที่สอง่ลวาว่า คัน cm, อิ่งยาวหกสิบเซนติเมตรเนาะคัน au, อิ่งยาวเราก็แทนด้วยอาใหญ่อยู่ในบทนี้ที่เราเคยเห็นเนาะอยู่ในบทนี้อาของเราเท่ากับ cm, หกสิบเซนติเมตรเราเปลี่ยนหัวหน่วยคือกันกับคอตินึงนี้เปลี่ยนมาเป็นเมตรเนาะได้อยู่ศูนย์จุดหกเมตรอ่าศูนย์จุดหกเมตรจากนั้นเพื่อนถามตัวไปเนี่ยไหนว่าเครื่องนี้อิ่งเอาวัตถุที่มีน้ำหนักหนึ่งพันนิวตันนะน้ำหนักสััญลกษณ์ด้วยหนังนะ อ่าสัญ,ญลักษณ์ด้วย P นีนะน้ำหนักของเราก็เป็น P ีเท่ากับ1นึ่งพันนิวตันนะหนึ่งพันนิวตันจากนั้นเราซอกหาแห้งของมันความแห้งของมันก็หมายถึง F ตัวนี้วัดเท่า,ากับเท่าไหร่นะเขามีสูตรขึ้นลายอยู่ในบททีธธ่ส ا นี้แล้วเนาะสำหรับอ่าสูตรขึ้นไหเราไปซอกหา f ของเขานะซอก F ตัวนี้ว่าเท่าเท่าไหร่จากสูตรเนาะซึ่งเรามีสูตรจากงั้นะ เขามีสูตรคณิตไลแมนพีคูณให้กับรัศมี R น้อยตัวนี้เท่ากับ f คูณให้กับ R ใหญ่เหมือนบัคูณให้กับอาใหญ่และข้อมูลที่เพื่อนให้มาอยู่ในบนเหเลกนี่เราก็มีครบหมดแล้วเพียงแต่เราถอนสูตรออกมานะเวลานี้เขาต้องการต้องการอย่างเขามีสูตรคิตลายแล้วเนาะเขาต้องการเพียงแต่ f ตัวเดียวดังนั้นเขาก็ต้องย้าย r ตัวนี้คำฝากมาจากคูณมาเป็นหารเหมือนบัเขาสามารถเขียนได้บ่า ในเวลานี้นะเขาสามารถเขียนได้ว่า f ของเขาเท่ากับ p คูณ R น้อยตัวนี้ส่วนให้กับ r ใหญ่นะแทนค่าเข้าไปเลยเวลานี้กับแทนค่าเข้าไปเลยแทนค่า p ของเขาเท่ากับเท่าไหร่ p ของเขาเท่ากับ1นึ่พันเหบอกหนึ่งพันคูณให้กับห่งังคูณให้กับ0ูนย์จุานะศูนย์จตัวนี้นะส่วนให้กับ0ูนย์จุด นะส่วนให้กับ0.6จากนั้นเขาก็หารคูณตามธรรมดาแล้วก็หารออกมานะคำตอบของเขาอออเท่าไหร่เวลานี้นะเขาก็จะได้เป็น่ f า f นะของเขานะเท่ากับ250านะ2 5 0นิวตันอ่าเกตสัมนี้กพอนะสัมบูรณ์คอนี้นะ2 5 0นิวตันนะเป็นความแขงที่เพิ่นต้องการให้เอาซอกหา